รายงานผลการจัดการศึกษา โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ประจำเดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลความสำเร็จที่เกิดจากนักเรียน การแข่งขันกีฬา Asian Youth Athletics Championship สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สี่ นางสาวสุวิมล สะเทียนทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า เหรียญเงินทีมวิ่งผลัดเมดเล่หญิงไม้สาม สามร้อย เมตร ทำสถิติได้ สอง นาที สิบสี่จุดสามแปด วินาที และวิ่ง สองร้อย เมตรหญิง รองชนะเลิศอันดับ สาม สถิติ ยี่สิบสี่จุดแปดเจ็ด วินาที ณ สนามไคฟานกรุงคูเวตซิตี้ ประเทศคูเวต โดยมีผู้ฝึกสอนคือ คุณครูกิตติสัน หีรันศรี การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนแห่งชาติรอบคัดตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชร ได้เป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติภาค ห้า ณ จังหวัดพิจิตรต่อไป โดยมีผู้ฝึกสอนคือนายวราวุธ จันเจริญ และนายวีระน้อยจ้อย ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทองรางวัลชมเชยอันดับสอง มหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ ครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การแข่งขันทักษะทางคอมพิวเตอร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นายพิพัฒน์พงษ์ประมูลทรัพย์ และมีผู้ฝึกสอนคือนางออนกัญญาทองรัก และนายณัฐวัฒน์ชัยมงคล เกียรติบัตรระดับเหรียญทองอันดับ เก้า มหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ ครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานประดิษฐ์ร้อยมาลัยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นักเรียนที่เข้าประกวดแข่งขันได้แก่ นางสาวปาริชาติมากสาคร นางสาวชนทิชาหงยนต์ นางสาวณัฐิลับปารจูม ผู้ฝึกสอนและควบคุมได้แก่ นางจีดาภาคงอรุณ นายธนาคารเพ็ญฉาย ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทองรางวัลชมเชยอันดับ สาม มหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ผู้ฝึกสอนและควบคุมได้แก่ นายเลอพงษ์กันหา นางสาวศิริวรรณกระต่ายทอง นายกิติพงษ์ป้อมเสมา นางสาวอรวรรณสังเที่ยง นายกติกาบัวผา นายอนุวัฒน์โลหการ นายธนวัฒน์เฮงศรี เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจการต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรไปแข่งขันที่จังหวัดน่าน โดยมีผู้ฝึกสอนคือนายสุพนัทมีชัย เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรไปแข่งขันที่จังหวัดน่าน โดยมีผู้ฝึกสอนคือนายชัยรัตน์เกตอุดมทรัพย์ และนายกิตติสันหิรัญศรี เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมหุ่นยนต์ระดับสูง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรไปแข่งขันที่จังหวัดน่าน โดยมีผู้ฝึกสอนคือ นายชัยรัตน์เกตอุดมทรัพย์ และนางสาววีรยาบุษบา เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมหุ่นยนต์ผสม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรไปแข่งขันที่จังหวัดน่าน โดยมีผู้ฝึกสอนคือนายชัยรัตน์เกตอุดมทรัพย์ และนายกิติพงษ์ป้อมเสมา เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรไปแข่งขันที่จังหวัดน่าน โดยมีผู้ฝึกสอนคือ นายเลอพงษ์กันหา นายมณฑลแก้วเพชร นายประภัสสุรวัฒนะ และนายสิทธิเดชกนกสิงห์ เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรไปแข่งขันที่จังหวัดน่าน โดยมีผู้ฝึกสอนคือ นายเลอพงษ์กันหา นายมณฑลแก้วเพชร นายประภัสสุรวัฒนะ และนายสิทธิเดชกนกสิงห์ เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมขับวงดนตรีสตริง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรไปแข่งขันที่จังหวัดน่าน โดยมีผู้ฝึกสอนคือ นายเลอพงษ์กันหา นายมณฑลแก้วเพชร นายประภัสสุรวัฒนะ และนายสิทธิเดชกนกสิงห์ เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมรำวงมาตรฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรไปแข่งขันที่จังหวัดน่าน โดยมีผู้ฝึกสอนคือ นางสาวอรวรรณสังเที่ยง ผลความสำเร็จที่เกิดจากครู การแข่งขันกรีฑา Asian Youth Athletics Championship สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สี่ โดยทางสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้คัดเลือกตัวแทนผู้ฝึกสอนไปกับทีมในการแข่งขันครั้งนี้ ได้แก่คุณครูกิตติสัน หิรัญศรี ผู้ฝึกสอนกีฬากรีฑาจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ณ สนามไคฟานกรุงคูเวตซิตี้ ประเทศคูเวต นางสาวชลันตี สามงามยา ครูชำนาญการ และผู้ฝึกสอนทีมตะกร้อ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร อดีตนักตะกร้อทีมชาติ รับมอบใบประกาศเกียรติคุณ เป็นนักกีฬาเซปักตะกร้ออาวุโส ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับสหภาพแรงงานฮอนด้าแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาตะกร้ออาวุโสไทย นายเลอพงษ์กันหา ครูชำนาญการพิเศษได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้อำนวยการเพลงในการบรรเลงดนตรีซิมโฟนิกออเคสตรา บทเพลงพระราชนิพนธ์ภายใต้กิจกรรม ส่งเพลงถึงพ่อ เนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร บุคลากรโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม นวัตกรรมการบริหารจัดการประเภทมัธยมศึกษา ขนาดจำนวนนักเรียน ห้าร้อยเอ็ดถึงหกร้อย คน ภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลความสำเร็จที่เกิดจากโรงเรียน โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม นวัตกรรมการบริหารจัดการประเภทมัธยมศึกษา ขนาดจำนวนนักเรียน ห้าร้อยเอ็ดถึงหกร้อย คน ภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า